สวดเวลา8ปดนาฬิกา3นาทีบัดนี้วันที่30เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่10ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพรชากิตีขอถวายเสียงสวดสาธยาย รพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอาัขารพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถินหนชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตราคชันตุเทวตา สัทธม,มิงมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขทังสักเกาเมจารูเปคิริสิขระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตะรุวะนะคะหาเนเคหะวัตถุมหิเคเตภูมมาจายันตุเทวาชะละทะละว,วิสะเมยักขะคันทัพพนาคา ติดฐันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทาัโวเมสุนันตุธรรมมัสสาธรรมมัสสะวะนะกาโลอะยัมพะทันตาธรรมมัสสะนะธรรมมัสสะวะนะกาโลอะยัมพะทันตาธรรมมัสสะวะนะกาโลอะยัมพะทันตาสองบทสวดน,นมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมาสามสาสัมพุทธัสสะสามส,าสุตไตรสารณคมพุทธังสารนังคะฉามิธรรมังสารนังคะฉามิสังฆังสารนังคะฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคะฉามิทุติยัมปิธรรมังสรารนังคะฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรารนังขชามิตติยัมปิพุทธังสารนังขชามิตติยัมปิธรรมังสารนังคชามิตติยัมปีสังฆังสรารนังขชามิสี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตทิเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจว um ัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตทิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัติเมสารังอัญยังสังโคเมสารังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธาห้ามหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตรตังเอกลางสมัยยังภะคะวาสักเเกสุวิหาราติกะปิละวัตุสมิง มหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจะโลกกะทาตูหิทเทว,วตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติพระวันตังทัสสานยะพิขุสังคันจะอัทะโคจะตุน,นังสุทธาวาสยกายิกานังทเทว,วานัง เอตะทะโหตอะยังโขพระวาสักเกสุวิหรารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมัตเตหิพิขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติพะคะวันตังทัสสนายะพิขุสังคัญจะยันโนนะ มะยมปิดเยนะพระควาตาเตนุปสังกะเมยามะอุปปสังกมิตตว,วาพระควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพราะลาวาปุริโสสัมมิตสัมมินชิตังวาพาหังปสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะมีวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตาราหิตาภะคะวโตปุระโตปาตุระหังสุอัถาโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาถางภาภาังอาาสิมหาสมยโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสมายัง ัคิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอธโคอปราเทวตาภระคาวโตสันติเกอิมังคาถาังอภาสิตัดระพิคโวสมาทหังสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกะังสุสาระถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปะ ปันทิตาติอัฏโคอประราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตราวขีลังเฉตวาะปลีคงังอินทะขีลังโอหัจจะมะเนชาเตจะรันติสุทธาวิมาราจกขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏโคอประราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทังสารนังคตาเสน,นะเตคามิสันติ ปายะภูมิงปหายะมานุสังเศธเหตปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอทโคภะควาพิขูอามันเตสิเยโพยเยนะพิขเวทัสาสุโลกะทาตูสุโลกะทาตูสุโลกะทาตูสุเท,ตทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตางังทัศนายะพิขูสังคันจะ เยปิเตพิคเวอเหสุงอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานางเอตตาปะระมาเยวะเทวตาสันิปติตาอหิสุงเสยยัถาปิไมหังเอตะระหะเอตระหิเยปิเตพิคเวภวิสันติ อะนาคาตมาทานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระคะวันตานังเอตัประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตัระหิอาจิขิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตติยสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมะนสิกะโรทะพาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิคุพควะโตปัจจัดโสสงพควาเอตะทะโวจะสีโลกะมนุษย์กะสามิยัตถะภุมมาตะทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสิหาวะสัรลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโน โอทาตามะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสะสเตยัตวาวเนกาปิลว,วัทเวตะโตอามันตายิสถาสาวเกศาสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะการุงสุตวาพุทธสะสาสนังเตสัมปารุ เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอัเปเกสตัตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตลริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุดาหงตันจะสัพพังอภินยายะ ว่าวะคิตวานะจักคุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเสะเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกาโวเยโบหังกิตยติสสามิขิราหิอนุป,ปุพภโสสัตตสหสาวยักขาภูมมากาปิละวัทาวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสม,มิติงวะนัง ชา,าหัสสาเหมะวตายขานานตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัตโนโมทมานาภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางสาตาคิราติสาหัสสายขานานตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัตโนโมทหมานาภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางอิเจเตโสลาสะ สหัสสายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงพิขูนังสมิติวะนังเวสามิตาปัตเวสามิตาปัญจะสตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสีโนโมทามนาภิกามุงพิขูนังสมิติวะนังกลุ่มพิโรราชาฮิโกเวปุลัสสะ นิเวสนังพินโยนังสัตตาหัสสังยัคขานังปาริปายรูปาสติกุมพิโรราชค่ะิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมจัติสังราชาทัตตรัตโถภาษาสติคันทัพพานังอาทิติมหาราชายาสัสสีโสปุตตาปิตตสาพาหโวอินทมานาอินทนามามหัพภลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาสัสสีโน โมทัมานาภิกามุงภิขูนังสมิติงวะนงางทักขินันจะติสั่งราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานางอาธิปติมหาราชายาสัตสีโสบุตตาปิตัสัพหาวอินทานามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันนะวันนะันโตยสัตสีโนโมทัมานาภิกามุงภิขูนางสมิติงวะนาง ปชิมันจะทิสังราชาวิรูปกโขปัสสสตินาคานังอาทิปติมหาราชายสัสสศิโสอุตตาปิต,ตสาสะพหาหะโวอินทนามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสีโนโมุทธมานาภิกามุงภิกขูนางสนิติงวนางอุตตารจะทิสังราชากุเวโรตปะปะสาสติยัคขานังอาทิปติมหาราชายสัสสศโส ปุตตาปิตัสสะพหาหโวอินทะนามะามหัพลาอิทิมัโตชุติมโตวันนวันโตยัสสินโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางปุริมาทิสังท่าตารถโถทักขิเนนะวิรุณหะโกปชิเมนะวิรโรปโคกุเวโรอ,อุต,ตรังทิสังจัตตาโรโเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัฏฐานะมานาอถังสุวเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิตุโตสาหาจันพโนกามเสทโทจะกินโนทันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโพอ,อาคูบัญจะสิขโคเจวะ ติมพรูสุริยะวชาสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพพาสหาราชุพิโมทหมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวนังอาธาโคนาภาษานาคาเวสาลาสาหาตัดชากากรมพะลัตสสตราอาคูปายาคาสาหายาติพิยามุนาทตารัฐา จะอาคูนาคายะสัสิโนเอราวันโนมหานาคโคโสปาคะสม,มิติงวะนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจาักขูเวหายาสาเตวะนะมชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตธา,านาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโทสันหาหิวาจาหิอุป ปัตวะหยันตานาคาสุปันนาสาระ,ะมังมักังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสวัสเตเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหะ สัตันจ่าพาลิปุตตานางังสพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพาลิพลิงเสนงังราหุพัทธมุปาคมุงสัมโยธานิพัทันเตพิโคนางสม,มิติงวะนางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตัาคมุงวะรุณาวรุณาเทวา,า,ทวาโาะสโมจะยยสัสสาสาหเมตาการุณากายิกาอาคูเทวาสาสสีโน ทัศเตสะทัสธากายาสเพนะนัตตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมโตวันนวันโตยัสสิโนโมทม,มานาพิกามุงพิคูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะาอะาสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตา นักขานิปรักขิตวาอาคูมันทะพระลาหกาวาสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททัเสเตทัศธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสิโนโมทัมานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชละมาคิสีขาริวะอริธะกาจะโรชาจะอุมาปุพหนิ ภาสิโนวัรุณาสหาธรรมาจะอัจจุตาจะอเาเนชกาสูเสยยะรุจิราอาโูอาโูวาสะวะวะเนสิโนทัศเตสตทัศธากายาสเพนานต,ตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัตสิโนโมทมานาภิกามุงพิขูนังสมิติงวะนางสามานามหาสามานามานุษามานุสุตตมา คิทธาปทูศิกาอาคูอาคูมโนปทูศิกาอาทาโคหารายโยเทวาเยจะโลหิตะวซิโนปราคามะหาปาราคาอาโคเทวายะาส,สิโนทเ,ตเตสตทศธากายาสัพเพมานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต,นต,นตยัะสิโน โมทมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวนังสุก,กากะรุมหาอารุณาอาคูเวขาณสาสหาโอทาตะไยยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาระคาชามิสกาจะยะสัสสีโนฐานายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัติ เศเตทัถสถากายาสพเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสัสสสิโนมทามานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากันทากากัทธากาจัยสัสสิโนลัมพิตากาลามะเศรฐาชโชตินามาจัอาสวานิม,มานาราติโนอาคูอาทาโคปรนิมมิตา เทสะเตทัสะทา,สากายาสเพนนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตสีโนมุทะมานาภิกามุงพิขูนังสามิติงวานังสัตเทเตเทวานิกายาสะเพนนานตะวันนิโนนามันนะวะเยนะอาคันโฉงเยจันเยทัสิทะเยจันเยสาธิสาสหะปะวุตหาชาติมขีลังโอคะตินนามนาสวังทักเขโมคะ ารางนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพรมมาปรมตัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสะสานังกุมาโรติโสจะโสปาคะสามิติงวะนังสหัสสพรมมโลกานางมหาพรมะม,มหาพรมมาพิตติทติอุปป,ปันโนชติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเศรษฐิสราอาโคปัจเจก,กะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชาโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมาเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันหัส,สะมันหิยังเอทะคันหาทะพันทะทะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุนจิทะโกจินังอิติ ตัทธะมหาเสโนโกันหาเสนังเอปะเอกันเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหาจจะสารังกัตาวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตัทธาโสปัจจุทาวติสังกุธโธอะสัจยังวเสตันจะสัพังอภินยยะ วะวะคิคตาวานะจักคุมตาตะโตอามันตยิสถาสาวเกสสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิขโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตตวาพุทธะศาส,าสนังวีตราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพว,วิชิตะสังคามา พยาติตายาสาสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ